สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
Will you please welcome Liverpool
GOTJISIRI Channel ครับนำท่านผู้ชมทุกท่านครับชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ
and your Newcastle United?
นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเปิดรังเซนต์เจมส์พาร์คต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับวันนี้ในส่วนของการบรรยายครับท่านผู้ชมอยู่กับผมแอดมินก็จินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ
Newcastle United lineup. Number nineteen, Manquillo. Number six, Jamal Lascelles. Number eighteen,
ตารางคะแนนตอนนี้ลิเวอร์พูลก็เป็นจ่าฝูงครับ
Federico Fernandez.
แปดสิบสอง คะแนนส่วนนิวคาสเซิลมี สามสิบห้า
Number twenty-eight,
คะแนนนะครับหลังจากที่ทั้งคู่
Danny Rose.
ลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบ เก้านัดนะครับ
Number eight, Jonjo Shelvey. And number twelve,
จริงๆตามกำหนดการเดิมเนี่ย
Dwight Gayle.
คู่นี้คือเกมปิดฤดูกาลนะครับเกมนัดที่ สามสิบแปด นะครับ แต่ด้วยเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโควิดแล้วครับ ทำให้ หลายคู่หลายสนาม ถูกเลื่อนออกไปนะครับแน่นอนว่าลิเวอร์พูล ขอเพียงอีกแค่ หก คะแนนครับพวกเขาก็ จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับเป็นแชมป์ลีกสูงสุดในรอบ สามสิบ ปีนะครับ ก็ พรีเมียร์ลีกรอกำหนดการครับมาจะมาวันไหนนะครับ ช่วงนี้ชม FIFA 20 กันไปก่อนครับสิบเอ็ดตัวจริงครับนิวคาสเซิลครับประตูเป็นมาร์ตินดูบับก้าครับแผงหลังมีฮาเวมากิโยลาเซเลสเฟอร์นันเดสแดนนี่โรสแดนกลางเป็นมิเกลไมรอนอิซาเอเดนเจโจเชลวีชอนแม็กซิแมงแล้วก็หน้าเป้าใช้เดวิเกลคู่กับทางด้านโจลิงตันนะครับ มาในระบบ สี่ สี่ สอง ส่วนลิเวอร์พูลครับ ประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับแผงหลังครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์ โน โจโกเมสเฟจิ
Thank you, Saint James's Park.
ฟานไดแอนโดโรเบอร์สัน
Enjoy the match.
แดนกลางเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับฟาบินโยจิโยไวนาดุมและสามบัญชาการแดนหน้าครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโตฟิมิโนและซาดิโอมาเน่ สี่ สาม สาม นะครับระบบที่คุ้นเคยครับของลิเวอร์พูลครับอาแล้วครับ เกมครึ่งแรกเริ่มครับ นิวคาสเซิลเคลียร์ก่อนนะครับจากซ้ายไปขวาครับหน้าจอโทรทัศน์ของท่านผู้ชมนะครับ บอลด้านกลางครับมาที่รัสเซเลส มาคิโยให้มา เอเดนเอาไมรอนย้อนมาที่มาคิโย รัสเซเลสครับมาคิโยย้อนไปรัสเซเลสอีกครั้งหนึ่ง รัสเซเลสฟิมิโน หลอกฟิมิโนได้นะครับมาที่เฟรนันเดส แต่ไวเกลอ่าทางขวาครับมาที่มิเกลไมรอนไมรอนหักเข้ามาก็ติดโอเปอร์ซันครับมาที่ฟานได มาเน่ ฟิมิโน ทางซ้ายที่แอนโดโรเบอร์สันนะครับ ไหลเข้ามา ฟิมิโนชันแลบเฟอร์นันเดสออกข้างครับลูกทุ่มของ ลิเวอร์พูลนะครับ โรซันทุ่มมาให้มาเน่ติดมาคิโยมาคิโย เคลียร์ได้ครับให้อไมรอน เข้าในครับเดวิเกล จ่ายนี้ติดฟาบินโยครับฟานไดครับโกเมสเฮนเดอร์สัน ทางขวาบ้างครับอเล็กซานเดอร์อาร์โน จ่ายเรียดมาซาร่าย้อนกลับมาที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนอีกครั้งหนึ่งสับแล้ว มองหาแล้วเปิดแล้วครับเปิดมาเสาสองมานี่พักอกแล้วยังไม่ออกครับมานี่ย้อนกลับมาให้กับทางฟาบินโย มองแล้วไหลมาลูกนี้ติดมากิโยแล้วโอ้จะมีเฟมิโน่หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหจังหวะเคลียร์พลาดแล้วก็เข้าทางฟิมิโน่ที่เสาแรกเลยครับ เอาครับลิเวอร์พูลขึ้นนำนาทีที่สิบเอ็ดครับ โอกาสจบครั้งแรกของเขาครับ โอ้โห ดูกันอีกทีหนึ่ง ฟาเบนโยครับ ไหลให้ตอนแรกนี่ครับโอ้สไลด์ ฟิมิโน่ก็รออยู่แล้วครับโอ้โห ไม่ได้ทันตั้งตัวแล้วครับทางด้านมาร์ตินดูบราฟกาอาครับ ลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปขึ้นนำไปก่อนนะครับ เพียงแค่สิบเอ็ดนาทีแรกเท่านั้น ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ หนึ่งศูนย์นะครับ
Goal for Liverpool,
จากฟิมิ โน่
number nine, Roberto Firmino.
โจลิงตัน ทางขวาครับให้มาคิโย เกมแรกที่แอนฟิลด์นี่ลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิลได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับเกมนั้นนี่ นิวคาสเซิลได้ประตูขึ้นนำไปก่อนด้วยนะครับ บอลอยู่ที่มาคิโย เบียดกลับมานี่มาคิโยไปได้และให้อาไมรอนโอ้โหเหมือนจะล้ำหน้าก่อนครับทางด้านมิเกลไมรอน อืมล้ำนิดเดียวครับแม่ อาจจะเรียบให้ไปนิดนึงนะครับแล้วก็อเมรอนเองก็ไม่ได้เช็คลายของตัวเองด้วย เป็นบอลของลิเวอร์พูลนะครับไวนาดุม ซ้ายมาเน่ย้อนเข้ามา ไวนาดุมตอกส้น <laughs> เอเดนดักได้มาที่อเมรอน พยายามเข้าข้างในแล้ว ไหลสั้นๆกับ เกลนะครับ แล้วเกลมาจูลิงตันทางขวา มากิโย มากิโย มองครับ แล้วไหล ไม่ล้ำครับไม่มีธงอเมรอนเปิดติดโรเบิร์ตสันออกหลังแล้วครับ ลูกเตะมุมของนิวคาสเซิล ดูประตูขึ้นนำของ ลิเวอร์พูลครั้งครับจากโรเบโตฟิมิโน่ครับถือว่า มายืนถูกที่ถูกเวลาแหละครับ จอห์นโจเชลวี่ครับ ครั้งหนึ่งก็เคยค้าแข้งให้กับลิเวอร์พูลช่วงสั้นๆนะครับ แถวสองแม็กซิแมงให้อาร์ไมรอนอาร์เฟอร์เฮนันเดส โรเบอร์สันไวนาดุม ก็ไม่ได้จบครับของทางนิวคาสเซิล แต่ฤดูกาลที่แล้วนี่ลิเวอร์พูลบุกมาชนะนิวคาสเซิลได้สามต่อสองนะครับ เรียกว่าชนะแบบเหือดจับเลยนะครับเกมนั้น ซาร่าย้อนมาครับโอ้โหจะย้อนให้กับอลิซาเดอร์อาร์โนแหมบอลออกข้างไปเลยครับ ลูกทุ่มของนิวคาสเซิลครับแดเนียลโรสทุ่มมา ลาเซเลส วางยาวครับมาที่ ติดโรเบอร์สันนะครับ ฟานไดค์ โจโคเมสครับ แต่สั้นๆให้เฮนเดอร์สันอลิซาเดอร์อาร์โน เฮนเดอร์สัน ไหลผ่านทางขวาซาร่าอ่าครับซาร่าโยกโยกแล้วไหลให้กับเฮนเดอร์สันข้างหน้าเฮนเดอร์สันเปิด ฉลับ น่าจะฉลับทางด้านลัสเซเลสออกหลังนะครับลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลนะครับ ลุ้นเอาประตู ที่สองครับ ของหงแดง อาริซาโนเปิดมาติดชอนแม็กซิแมงครับแถวสองมาไกลเลยครับไวนาดุมมองตั้งมาฟานได ฟาบินโยย้อนกลับไปที่โกเมสเฮนเดอร์สันซาร่าไหลให้กับซาโดมานี่พลิกพลิกซาร่าย้อนมาเฮนเดอร์สันแล้วมีแถวสองแบบเลซ่าโนยิงติดบล็อกแล้วอีกที่ของเฮนเดอร์สันก็ไม่เข้ากรอบเลยครับกดไม่ลงครับลูกยิงของจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับ ไม่ล้ำหน้าด้วยนี่ครับ ไปเข้าซ้ายของเฮนเดอร์สัน ลูกนี้ อาจจะปริ้นครับโอ้ครอบเซ็งเลยครับ นึกว่าจะได้ลูกที่สองครับ ครึ่งชั่วโมงแรกผ่านครับ ลิเวอร์พูลนำหนึ่งศูนย์ ลัสเซเลสโอ้โห เหมือนจะปริ้นมาเนี่ยให้กับไวนาดุมไหลอู้แต่ว่าไหลแม่กะจะให้กับฟิมิโน่แต่ว่าไหลไม่ดีครับโอ้แล้วเฟรนเดสเคลียร์ทิ้งออกข้างเลยครับลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับ โอ้เกือบโดนลงโทษครับลัสเซเลส แต่ทุ่มอีกครั้งครับ มาเน่ทุ่มมาให้โรเบอร์สัน ไวนาดุมเข้าในครับฟาบินโย ฟาบินโยย้อนมาไวนาดุมเซโดมาเน่ ไวนาดุมครับให้โรเบอร์สัน แต่แล้วเหลี่ยมนี้มาคิโยอ่านได้ครับแล้ว เปิดติดมาเน่ออกข้าง กลายเป็นลูกทุ่มของนิวคาสเซิลนะครับ มากิโยครับให้ลัสเซเลส โดนบีบลัสเซเลสโอ้โหบีบจนออกข้างแต่อ้าผู้ตัดสินเป่าว่าฟิมิโน่ไปฟาวครับ เหมือนจะมีมือของฟิมิโน่ครับไปผลัก เป็นลูกฟรีคิกของนิวคาสเซิลนะครับ เกมล่าสุดที่นิวคาสเซิลชนะลิเวอร์พูลได้นี่ต้องย้อนไปเมื่อ หก ธันวาคมปี สองพันสิบห้า ครับเกมนั้นนิวคาสเซิลชนะลิเวอร์พูลได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ หลังจากนั้นอีก ห้า เกมนี่นิวคาสเซิลไม่ชนะลิเวอร์พูลเลยนะครับ ฟิมิโน่แตะมาตรงกลางครับฟาบินโญเฮนเดอร์สันไหลต่อมาเน่ย้อนกลับมาฟาบินโญครับเฮนเดอร์สัน ทางขวาครับอเล็กซานเดอร์อาร์โน ซาร่า ไปได้ครับซาร่าผ่านเชลวี่ได้ซาร่า มองซาร่าแล้วเปิดเสาแรกติดเฟร์นันเดส แล้วมาเข้าทางโจลินตัน โดนกับอเล็กซานเดอร์อาร์โนสุดท้ายบอลโดนอเล็กซานเดอร์อาร์โนออกข้างครับลูกทุ่มของนิวคาสเซิลเล่นไปแล้ว เชลวี่ เฟร์นันเดส โอ้โหอเล็กซานโดบีบแล้วยังได้ด้วยอ่ะครับไปตุ้มให้อเล็กซานเดอร์อาร์โน แต่นิวคาสเซิลเองก็มาแพ็คแน่นเร็วนะครับ ให้ซาร่าล้ำหน้าก่อนแล้วครับไม่ได้เช็คไลน์ครับซาร่า แม้จังหวะที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนรีบให้ครับ ก็พยายามเช็คแล้วแต่นี่มีศอกของซาร่าที่ล้ำนะครับ แม้เจ้าตัวเองก็รู้สึกเสียดายแล้วครับ ลูกฟรีคิกของนิวคาสเซิลนะครับ เล่นไปแล้วเฟอร์นันเดสครับขึ้นทางซ้ายบ้างแดเนียลโรส ย้อนกลับไปที่เฟร์นันเดสโอ้โหเฟร์นันเดสแต่ซาร่าก็ <laughs> อย่างที่ว่ายังดักได้ทันครับเฟร์นันเดส
The fourth official has indicated
โอ้โห โดนบีบแล้ว
there will be a minimum of three minutes of added time.
หลายครั้งหลายครา ของทางนิวคาสเซิลนี่เสียบอลนะครับ แล้วโจลิงตันให้มาที่ไวเกลติดเฮนเดอร์สันครับกาจะให้กับโจลิงตันไปติดเฮนเดอร์สันก่อน ครึ่งแรกทดสามนาทีครับทดมาแล้วสอง ไวอาดุม วางบอลยาวครับไปที่ซาโดมาเน่ ได้ด้วยครับมาเน่แล้วเปิดเข้าในติดเฟร์นันเดส แล้วก็จบครึ่งแรกครับเป็นลิเวอร์พูลครับบุกมานำนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับประตูขึ้นนำจากโรเบโตฟิมิโน่ครับในนาทีที่สิบเอ็ดครับถือว่าเป็นจังหวะโชคดีด้วยนะครับ จังหวะสไลด์แล้วก็ ไปเข้าทางฟิมิโน่อยู่ตรงนั้นพอดีครับ ก็เป็นประตูเดียวที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกนะครับเอาครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ในครึ่งแรกกันครับ ครึ่งแรก ดู เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ประตูขึ้นนำของลิเวอร์พูลครับ เนี่ยจะเฟนโยให้แล้ว จังหวะสไลด์เนี่ย ก็ถือว่าโชคร้ายนะครับ เป็นลัสเซเลสที่สไลด์พลาดนะครับโอ้โหเราก็ไม่คิดว่าฟิมิโน่จะอยู่ตรงนั้นนะครับ อันนี้ลูกยิงของเฮนเดอร์สัน ยิงด้วยซ้ายครับแต่ว่าอาจจะเปิดหน้าเท้าเยอะไปแล้วครับ บอลเหินข้ามคาน ทำให้ครึ่งแรกจบที่ลิเวอร์พูลนำหนึ่งศูนย์นะครับ สถิติลิเวอร์พูลก็ดูดีกว่านิดๆแล้วครับโอกาสอาจจะยังไม่เยอะแต่ก็ ขึ้นนำได้ก่อนแล้วครับ แล้วครับส่งนาบีกิต้าครับแทนทางด้าน จินนี่ไวนาดุมนะครับ มาเน่ครับไปเองครับมาเน่สับไปได้ครับซิโดมาเน่ข้างหน้าข้างหน้าเพื่อนมารอเพียบเลยครับมาเน่มาเน่เปิดเสาสอง <laughs> หรือว่าก็ ปัดออกมาได้แล้วเกต้าย้อนมาที่อเล็กซานโนกลับไปที่เกต้าอีกครั้งหนึ่งเกต้า แล้วเข้าในกรอบแล้วไหลเลียดติดแต่นี่โรสแล้วบอลปลิ้นโอ้โห อ่าแต่ยังได้อยู่ครับลิเวอร์พูลฟาบินโยให้ซาดิโอมาเน่ มาเน่ย้อนมาฟาบินโย ไหลเข้าในแล้วฟิมิโน่กดลูกนี้ติดบล็อกแล้วเคลียร์ออกมาแถวสองมีฟาบินโยนะครับแล้วให้กับเกยิต้าไหลตรงนี้ก็ไป ไปติดบล็อกแล้วนิโคโซสวนนะครับโจลิงตัน โจลิงตันไปเองไหลผ่านโกเมสด้วย โรสให้เอไว้เกลโอ้ล้ำหน้าก่อนโอ้โห อุตส่าห์วิ่งขึ้นไปแล้วนะครับแบบโอ้โห โลฟรีคิกของลิเวอร์พูลนะครับ ลิเวอร์พูลเองก็ ก็ต้องระวัง จังหวะโต้กลับเหมือนกันนะครับ รูปเกม นิวคาสเซิลเองเนี่ยเสียเปรียบครับแต่ว่านิวคาสเซิลก็รอโจมตีจากจังหวะแบบนี้นะครับอาร์ค ทางขวาของลิเวอร์พูลซาร่าย้อนมาอลิซาโนให้ซาร่าจ่ายเข้าในเฮนเดอร์สันย้อนมาซาร่า ซาร่าแตะแล้วโอแตะยาวไปนิดนึงครับส่วนแม็กซิแมงดักได้แม็กซิแมงโอ้โหเอาชัวร์ครับ โดนบีบ
Substitution for Liverpool coming off the pitch,
เหลือทิ้งออกข้างลูกทุ่มของ ลิเวอร์พูลนะครับ
number fourteen,
แล้วเฮนเดอร์สันโดนเปลี่ยนครับ
Jordan Henderson.
แล้วส่ง
Coming onto the pitch, number seven,
เจมส์มิลเนอร์ครับลงไป
James Milner.
ซาร่า โยก โยกได้เอาครับซาร่าโยกอีกทีหนึ่งโอ้โหหลอกได้แล้วซาร่าเปิดด้วยซ้ายมาติด ไซเดนแล้วแถวสองฟาบินโยแล้วกดไม่เข้ากรอบครับ ลูกยิงของฟาบินโยพักออกแล้วก็
Substitution for Liverpool coming off the pitch, number eleven, Mohamed Salah.
อัดด้วยขวาครับแต่ว่าเหมือนจะปริ้นหรือ เปล่านี่นะโอ้โห
Coming onto the pitch, number twenty-three,
คือน้ำหนักมันก็อาจจะได้แหละแต่ว่าทิศทางเนี่ยหลุดออกไปเยอะครับ
Xherdan Shaqiri.
แล้วซาร่าโดนเปลี่ยนออกเลยครับแล้วส่งเชดานชาคิลี่ครับ ได้ให้โอกาสลงเป็นตัวจริงบ้าง อืมเอาไวรอนพลาดนะ คือตำแหน่งของชาคิลี่ที่ลงมานี่ ก็ ในลายของซาร่าแล้วครับทางขวา แต่ฤดูกาลนี้เขาก็เจ็บบ่อย จนไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงครับพวกเขาก็จะ มักจะเป็นตัวสำรองเป็นสัดส่วนใหญ่ครับของทางชาคิลี่ ครับ วันนี้ลงมาแทนซาร่า แต่ว่าผลงานจะแผงฤทธิ์ได้หรือไม่นะครับฟิมิโน่ ฟิมิโน่เลือกขวาครับชาคิลี่ล้ำหน้าสัมผัส แม่ แล้วอิซาเอเดน โดนเปลี่ยนออกครับแล้วส่งทางด้าน บิลเบนตาเลบครับลงไป เป็นสั้นครับลูกฟรีคิกของนิคาโซแดเนียลโรส มิลเนอร์บีบครับแล้วเชลวี่ ยังได้อยู่ครับเชลวี่แต่ไม่ผ่านชาคิลี่ครับออกข้างครับลูกทุ่มของนิคาโซ เชลวี่ทุ่มมาครับแดเนียลโรส แต่อืมยาวไปโอ้มิลเนอร์อ่านได้ครับให้ชาคิลี่ดรอเพื่อนเติมก็ชาคิลี่ให้มิลเนอร์ทางขวาอเล็กซานเดอร์อาร์โน ไม่ผ่านแฟร์นันเดสแต่ชาคิลี่อ่านได้ครับดักได้เปิดมาเสาไกล แล้ว ไม่ได้บางออกครับมาคิโยเอาชัวร์ครับแม่ข้างหลังมีมาเน่มาบีบอยู่ ออกข้างครับลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับ มาเน่ทุ่มมาโรเบิร์ตสันสั้นไปหรือเปล่าได้อยู่ครับ แต่ เหมือนจะล้ำหน้าครับซาดิโอมาเน่ จากจังหวะทุ่ม โอ้โรเบิร์ตสันรีบโหม่งให้ไปหน่อยครับแม่มาเน่กลับเข้าลายไม่ทันแล้วครับ ยี่สิบนาทีสุดท้ายครับ บอยาวโอ้โจลินตันดักจากโกเมสแล้วโกลินตันยิงโอ้โห อาริซอน super save เลยครับโอ้โหโกเมสเหมือนพลาดไปแล้วครับจังหวะบอยาวนี่ครับ โอ้แล้วยิงด้วยซ้ายครับ แทบจะปลายมือของอาริซอนเบเกอร์ครับโอ้โห เซฟครั้งแรกแล้วก็เป็นเซฟสำคัญเลยนะครับ ลูกเตะมุมของนิวคาสเซิลครับ เป็นเชลวี่นะครับ เปิดแล้วครับเปิดเสาแรกบอล แถวสอง ทันครับทางด้านชาแม็กซิแมง แม็กซิแมง ฟาบินโญจิ้มทิ้งเลยครับออกข้างครับ นิวคาสเซิลได้ทุ่ม ซิแมงทุ่มมาให้โรสเชลวี่ไหลโอ้โห ไหลแรงเหลือเกินครับ แม็กซิแมงบอกไม่ไหวครับแบบนี้โอ้โห อ่าครับลิเวอร์พูลเซตกันใหม่ครับนำอยู่ประตูเดียวเท่านั้นครับ ฟิมิโน ชาคิรี ย้อนกลับไปที่มิลเนอร์ ฟาบินโย อาริสดาอาโนครับแตะสั้นๆให้เจมส์มิลเนอร์ ฟิมิโน ชาคิรีครับย้อนมามิลเนอร์แตะ ฟาบินโยเข้าในนะครับเกต้าเกต้ามีช่องดูว่าเกต้ายังไม่ให้ครับแต่ว่าอยู่ในกรอบเกต้าย้อนมาที่โรเบอร์สันโอ้โห สองศูนย์ดูกดเต็มข้อเลยครับแอนโดโรเบอร์สันโอ้โห แหมตอนแรกนี่เกต้าเหมือนจะลังเลว่าจะจ่ายแล้วจะยิงอีกครับโอ้โหแต่ว่าโรเบอร์สันเติมมาจากแถวสองแล้วก็กดด้วยซ้ายเต็มเต็มเลยครับโอ้โห ดูครับ เกต้า นี่ครับมีช่องโอ้โหโรเบอร์สันเติมได้ดีเหลือเกินครับแล้วก็ยิงด้วยซ้ายครับ โอ้หมดสิทธิ์เลยครับโอ้เข้าเท้าซ้ายเท้าที่ถนัดแล้วครับของโรเบอร์สัน โอ้สองศูนย์ครับ นาทีที่เจ็ดสิบแปดครับแอนดรูว์โรเบอร์สันครับ ยิงให้ลิเวอร์พูล หนีห่างเป็น สองศูนย์ นะครับในช่วง เข้าสู่สิบนาทีสุดท้ายนะครับ
Goal for Liverpool, number twenty-six, Andrew Robertson.
อือหือเจนตันจ่ายไปชาคิลี่มาที่มิลเนอร์ครับอลิซาเดอร์อาร์โน ข้ามไปหาโรเบอร์สัน แต่ให้เอต้า โรเบอร์สันอีกครั้งเกต้า สายมาเน่เล่นชิงอาเกต้าไปได้โอกาสของเกต้าไหลมาที่ฟิมิโน่ถวายพานทองเลยครับสามประตูต่อศูนย์ไม่ล้ำหน้านะครับ โอ้โหไหลเลยครับสกอร์ ว่าโอเกต้าลงมานี่มีส่วนช่วยให้ ได้สองประตูเลยนะครับ โอ้ความสามารถของเขาแหวกไปเองครับนี่ครับ เลือกให้ฟิมิโน่ครับโอ้โห หน้าปากประตูโล่งๆก็ไม่เหลือแล้วครับ โอ้ฟิมิโน่ก็ลุ้นแฮตทริกไปแล้วครับในเวลาที่เหลือ สามศูนย์ ครับ อาจจะเป็นประตูย้ำชัยได้เลยนะครับเวลาที่เหลือเหลือไม่เยอะครับ
Goal for Liverpool,
เหลือไม่ถึงสิบนาทีแล้ว
number nine, Roberto Firmino.
ลูกที่สองครับของฟิมิโน่ แมสซิแมง ย้อนกลับมาครับ อเมรอนโอ้ฟาบินโยดักดักได้ด้วยอาลิเวอร์พูล มาต่อครับซิโดมาเน่โยกไมกิโยไม่ลงครับ อเมรอน ตักที่ว่างเชลวี่ตวัดมา ให้กับแดนนี่โรส แดนนี่โรส แต่ว่าเกลไม่ผ่านฟานได้ครับ กีต้าครับให้ฟิมิโน่ เจมส์มิลเนอร์ ทางขวาบ้างครับอลิซานเดอร์อาร์โน ชาคิรี่อลิซานเดอร์อาร์โนเล่นแปะชิงสองคนชาคิรี่ ให้กับมิลเนอร์ ทะลุช่องมาให้ชาคิรี่ทันด้วยแล้วไหลสั้นๆมิลเนอร์มิลเนอร์ <laughs> เล่นต่อไม่ได้ เดนิโรสเคลียร์ทิ้งยาวออกมาแม็กซิแมงโมงไปเข้าทางกีตา กีตาไปเองครับกี
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
ตาแล้วไหลให้มาเน่โอ้โหแล้ว บอลบอลแล้วโอ้โหมุมมันเหลือน้อยครับ
Double substitution for Newcastle United.
มาเน่ <laughs> โอ้โด บับก้า
Coming off the pitch,
พยายามเซฟครับโอ้โหสุดท้าย
number nineteen, Manquillo,
แห
and number twenty-eight,
มเกือบโดนลูกที่สี่ครับ
Danny Rose. Coming onto the pitch,
มาเน่ พยายามจะซ้ำเนี่ยแล้วมุมมันไม่เหลือให้แล้วครับ
number twenty-two, DeAndre Yedlin, and number eleven, Matt Ritchie.
เอลเยตลินครับลงไปแทนมาคิโยแล้วก็แมตติชชี่ครับแทนเนดิโรส ไม่รู้ว่าเปลี่ยนช้าไปหรือเปล่าแล้วลิเวอร์พูลมาอีกครั้งครับชากิรี่ให้ฟิมิโน่ ไหลทะลุมาแม่เคลียร์ทิ้งครับ ฟาบินโญเก็บ ฟิมิโน่ แล้วก็จบเกมครับโอ้โห ลิเวอร์พูลครับ ชนะนิวคาสเซิลสามประตูต่อศูนย์ครับที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ลิเวอร์พูล ชนะทั้งสกอร์และ รูปเกมด้วยนะครับ นิวคาสเซิลไม่สามารถ ไล่มาได้ครับมีช็อตเดียวที่มีโอกาสนะครับแต่ว่าโจลินตันยิงไปติดเซฟอลิสันเบเกอร์นะครับ เป็นจังหวะความผิดพลาด ของโกเมสจังหวะบอลยาวของนิวคาสเซิลนะครับ แต่สุดท้ายไล่มาไม่ได้เอาครับ สำหรับคู่นี้ก็เพียงเท่านี้นะครับลิเวอร์พูลสามนิวคาสเซิลศูนย์ครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ที่ช่อง GOTJISIRI Channel ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่าท่านใดอยากรับชมคู่ไหนก็คอมเมนต์กันมานะครับ พรีเมียร์ลีกก็ รอติดตามครับว่ากลับมาวันไหนนะครับ แต่เขาก็คาดว่าเป็นเดือนมิถุนายนนี่แหละนะครับเอาแล้วครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ที่ช่องทาง YouTube นะครับแล้วกดไลค์แชร์เพจ Facebook ด้วยนะครับเอาแล้วครับ ลาทุกท่านไปเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ